สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ วันนี้เจอเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนครับ วันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอีกหนึ่งวันครับที่โปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจเนี่ยยังมีให้เลือกมองกันครับ ไม่ว่าจะเป็นลาลีก้าสเปนทั้งหมด สาม คู่ และก็ยังมีในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพย์ออฟนัดที่ สอง อีก และยังมีโปรแกรมฟุตบอลอีกเยอะมากๆครับที่นัดไม่ได้พูดถึงแน่นอนครับว่าจะเจอกันมาตรงนี้มี สาม ทีมที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปในค่ำคืนวันนี้มาฝากพี่ๆทุกท่าน แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่แรกครับเราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลลาลีก้าสเปนครับบายาโดลิดครับวันนี้เปิดถิ่นฐานรับการมาเยือนครับของทีมเยือนอย่างคิโรนาครับสำหรับคู่นี้จากแนวตั้งก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นค่ำคืนวันนี้ครับทีมเยือนอย่างคิโรนาเองวันนี้พวกเขาบุกมาครับถูกมองว่าเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้นหนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทครับแนะนำให้เทใจหรือว่าเลือกมองเนี่ยไปที่ทีมเยือนอย่างคิโรนาได้เลยครับวันนี้มีโอกาสสูงครับที่พวกเขาจะบุกมาและคว้าชัยชนะในค่ำคืนวันนี้ไปได้ครับบายาโดลิดเองห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้รวดติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดแม้เกมวันนี้จะเป็นเกมในบ้านก็จริงครับแต่สถิติในบ้านก็แย่เสียเหลือเกินส่วนทีมเยือนอย่างคิโรนาครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและหลุดแพ้ไปสามเกมจากห้าเกมหลังสุดเอาง่ายๆครับสำหรับคู่นี้บายาโดลิดวันนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเล่นเพื่อจบทัวร์นาเมนต์เท่านั้นเองถ้าพูดถึงแรงจูงใจครับทางด้านของคิโรนามีมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าพวกเขาเนี่ยแม่ยังอยู่ในโซนหนีตกชั้นครับวันนี้ต้องการสามคะแนนอย่างมากเชื่อว่าวันนี้ครับคิโรนาด้วยแรงจูงใจแบบนี้พวกเขาจะบุกมาและเอาชนะได้อย่างแน่นอนมองทีมเยือนอย่างคิโรนาได้เลยครับ คู่ที่สองครับเราอยู่กันที่ศึกฟุตบอลลาลีก้าสเปนครับมองไปที่เกมระหว่างเรอัลโซเซดัดครับวันนี้เปิดถิ่นฐานรับการมาเยือนครับของทีมเยือนอย่างทางด้านของเซลตาบีโก้ครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างโซเซดัดเองดูเหลื่อมๆเล็กน้อยเงื่อนไขวันนี้ครับโซเซดัดถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งแต่พวกเขาเปิดบ้านและเอาชนะทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้ได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของนัทแนะนำให้เลือกมองทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้บุกมาค่ำคืนวันนี้ครับจะมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มกลับออกไปหรือเผลอๆอาจจะบุกมาและคว้าชัยชนะในค่ำคืนวันนี้เลยก็เป็นได้ครับโซเซดัดเองครับไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่อันดับที่สิบสองเนี่ยไม่ต้องหนีตายหรือว่าไม่ต้องการคะแนนอะไรละนะครับเพราะว่าก็ไม่สามารถลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าได้แล้วนะครับผมส่วนทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้เองเนี่ยนะครับพวกเขาครับยังมีโอกาสลุ้นฟุตบอลยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นยูโรป้าหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้มองว่าอย่างน้อยที่สุดหนึ่งแต้มพวกเขาต้องมีครับหรือเผลออาจจะมีสามแต้มเลยก็เป็นได้มองทีมเยือนครับอย่างเซลตาบีโก้ได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลลาลีก้าสเปนครับมองไปที่เกมระหว่างเซบีย่าครับวันนี้เปิดถิ่นฐาน รับการมาเยือนของราพัสมัสครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นวันนี้เจ้าถิ่นอย่างเซบีย่าเองครับพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นวันนี้ครับต้องบทแบบนี้ครับผลงานของเซบีย่าเองเนี่ยนะครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยก็ไม่ดีเท่าที่ควรครับเสมอสองแพ้สามส่วนทีมเยือนอย่างราพัสมัสเองชนะสองและแพ้สามเกมติดจากห้าเกมหลังสุดวันนี้พูดแบบนี้ครับให้เข้าใจง่ายคือทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ในโซนหนีตกชั้นด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าถามว่าโอกาสในการอยู่รอดเนี่ยใครมีมากกว่ากันแน่นอนครับเป็นหน้าเจ้าถิ่นอย่างเซบีย่าครับวันนี้ถ้าพวกเขาคว้าสามแต้มได้เนี่ยก็ยังการันตีครับว่าพวกเขาจะได้อยู่ในลาลีก้าสเปนต่อเพราะฉะนั้นแรงจูงใจวันนี้ผมมองว่าเซบีย่าดีกว่าชัดเจนประกอบกับความได้เปรียบในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะครับมองเจ้าถิ่นอย่างเซบีย่าได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับสามทีมที่น่าเรียกเชียร์แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับส่วนใครอยากเข้ามาจัดหนักจัดเต็มกันต่อในชมรมครับก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอพี่ทุกท่านโชคดีครับ